สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะวันนี้เฮาอยู่ที่ ตลาดไทยประกันบางพลีนะจ๊ะ อย่างคือไม่แยกเบิ่งคักแท้
โอ้ยว่าสิบอกพื้นคนไหม
โอ้ย ถาม
สตอปไปคือกันขนาด สตอปนั่นน่ะ
ถามก่อน
บ่หยุดสตอปก่อน
ไปถ่ายคลิปก่อน
ว่าสตอปข้าเดี๋ยวเมื่อไรก่อน
ค่ะพี่น้องคะเว้าพื้นกันค่ะว่าหันนี่
โอ้ย
โอ้ย19 20 21 19 20 21รุ่นค่ะว่าพวกหนูสิไปสวัสดิ์ใจค่ะพี่น้อง ป้า เจมิง ร่างสองเลยนี่
ใช่ค่ะ
วันนี้เขามีนัดประชุมกันเด้ออีพอสิมาประชุมอยู่5:30
ป๋อมแป๋ม มันขึ้นพระเจ้าจะมาไล่ตัวไปของเดี๋ยวเอาหน้าเตี๋ย
มาไล่เล่าแล้วมาไล่หลาแล้วไม่เรายืมได้หลายยันมาได้ขึ้น
เนี่ย
<laughs> เราโอนเงินมาให้เงินมาไล่ให้ค่ะพี่น้อง บ่หยอกเด้อจิว่าป๋อมแป๋มขึ้นอยากมาป๋อมแป๋ม บรรยากาศล้างห่านค่ะพี่น้องค่ะ มาเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิงไปส้มค่ะ อีหยังนี่
สวัสดีครับ
ตูได้หน่อย
แม่น โอ้ยคนสองหัวติ
ก็สองหัว มึงว่าเนาะนั่งคัตมาอยู่บนรถเครื่องปั่นเนาะสู
เสียบัตรเราเว้ยเสียบัตรเรา
สักกะยางมาสักกะวันเป็นคนว้อยเฮ้ย
10 บาทได้นี่ว่าเบิ่งอันเขาเอิ้นหยังก่อน
เอาอีหลีมันเป็นคนว้อยอีหลี
เมซ่าเหรอว่าเขาไปทัวร์เลยแล้วยางมาถ่วงคักๆเลยเนี่ยดิพี่น้อง เอาว่าเป็นคอนวอยว่าสันเลยว่าเอา เลยว่าเอา
บัวที่แหละนั่งใส่หมวกอยู่เนาะใส่หมวกนั่งคัตมาอยู่ใต้รถเครื่องปั่นนี่แหม่บ้านแหม่เอ้าสักกะวันคนว้อยผู้ใดว่ามาใหม่ติว่า
คนสองหัว
ก็เลยย่างไป
พี่น้องคลิปเลี้ยวน่ะกว่าจะเป็นคลิปเลี้ยวมันเป็นคลิปอีหลีมาก่อนค่ะพี่น้อง <laughs> มันเป็นเหตุการณ์จริงๆมาก่อนก็เลยเอายายซ่า
เปี้ยเปี้ยม
ถอยไปไม่ดูก็เลยมาสิ
มาเนี่ย
เออ
แล้วไหนมาเขาคือคอนวอยเขาออกสิออกอ่อนหวานอ่อนโยน
มาเนี่ยเต้นที่ไทย
บัวจะนั่งคัตมาแล้วใส่หมวกไง
เปิดคอนเสิร์ตแล้วบ่
นั่งเรียนโทรศัพท์อยู่ซะเอ้าคนไหว้ผู้ใดมาใหม่ติว่าก็เลยย่างไปอ้าวมาเป็นคนไหว้ซะดอก
เปิดท้องพระเอกพร้อมเลย
ว่าไอ้น้องไอ้นุ่ง อ้าวเธอเปลี่ยนหุยเธอผัดขนแล้วหรือ
ยังค่ะ
ใช่ละอีกตัวนึงอ่ะ
แล้วซองกระจกญี่ปุ่น
เธอวิ่งตรงหรือยัง
ยังครับยังเป็นปูอยู่เหมือนเดิม
เธอวิ่งตรงหรือยังเด็กน้อย
โอเคน้องไปเอา
อีหยังนี่ ตีมได้ใหญ่บอกไปซี่เฮาแต่งตัวมื้อนี้
มาทีมนี้ฝนค่ะ
ตีมนี้ปะ อันนี้แก้เคล็ดบ่
แก้เคล็ดค่ะ
โอ้ยตีมแก้เคล็ด
ใส่แล้วฝนตกเลยพี่น้อง
แต่ง แมนค่ะพี่น้องคะเป็นเคล็ดลับค่ะ ตามเถอะ ไปตัวนี้คือเป็นแปลกๆ
ดีใจแล้วเออดีใจแล้วที่ทอด้
เอ ยตัวนี้
จำได้แล้วนะ
เอ้ยเอ้ย อีหมา
ฉันเขียวดิ
อีหมาเอ้ย อีหมาเอ้ยหมา เออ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  หมาเอ้ยหมา มันก็หนาแหลมเนี่ย เออเออ ลิต้า จูเนียร์จัดการลิต้าเลย เออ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 กัดคอมัน จูเนียร์กัดคอมัน จูเนียร์กัดเลยเออ จูเนียร์กัดคอมัน <laughs> สิใหญ่ท่านกันเหรอตัวนี้ ดูคุบกว่าค่ะพี่น้อง เออเธออย่ามาเห่าฉันหลายฉันมาเล่นกับเธออยู่ โอเคโอเคโอเค โอเคคูเปอร์อยู่ในรถนู่นพี่คูเปอร์ในรถนู่น เอ้ามันอยู่ทออีเปิดอะไรนี่ จัดการเลยจูเนียร์เออเออสวบคอมันสวบคอมันเลยจูเนียร์ เออสวบคอมัน อยู่ดีเนาะหมาสองตัว
บทบายไทยกัน
<laughs> มาเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะบริบทหลังงาน มาเลยนะคะให้กำลังใจกันนะคะกับทีมงานเราสาวน้อยลำเพลินโชว์ มื้อนี้เขาจะมาสนาม ปราบเซียนแห้ง สวัสดีค่ะ พอจบว่ามื้อนี้ขั้นโคตรหลายนั่นคือประสบความสำเร็จแห้งบัตร100 บาทนะคะบัตร100 บาท
มันนี่100 บาท
แม่นค่ะ โอ้ย สุดยอดทีมงานเวทีค่ะพี่น้อง วันนี้ต้องเร่งนะคะเพราะว่า5:30กับมีประชุมนะคะ ประชุม ทุกๆแผนกวันนี้นะคะ ค่ะมื้อวานเป็นจั่งใดจ้า ได้กินบ่ข้าว
ได้กินอยู่ครับ
ได้กินจักโมงล่ะบัดนี้
กินตอนประมาณจัก 2 ทุ่มนะครับ
ป๊าด
2 ทุ่มเกือบ 3 ทุ่ม
มาฮอดงานจักโมงอะจ้ะฮอดงานมื้อวานนี่
ประมาณ แม่นบ่
9เกือบ10โมงบ่
แม่นครับ
มันติดลม
แม่น
ได้ไปยู้ช่วยกันบ่
คือลงช่วงบ่ายสองบ่ายสามจะได้ขึ้นเลย
ป๊าด แล้วก็ยาวเลยบัดนี้บ่ได้พักเลย
ครับ
มันเลยเมื่อยมันเลย
เลยเมื่อย
มื้อนี้เลยล้า
เลยเหงาๆ
ล้าเลยค่ะพี่น้อง
มันบ่ได้นอนนำแหละขึ้น
แม่นครับ เลิก 6 ทุ่ม
มื้ออื่นก็ได้พักแล้ว
บ่ทัน บ่ทันได้งีบอยู่ ยกมือขึ้นบ๊ายบาย
เดี๋ยว บ่ทันได้งีบอยู่ยกมือขึ้นเลยมันแม่นคาเบิ่งหมอลำบ่น้อ
แค่นี้อยู่มื้อคืนน่ะอยู่ ชั่วโมงหนึงอยู่ ไอ้สัตว์ขับรถบ่ฮอดดอก
สุดยอด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
มื้อคืนคือแบบว่ามันงานมื้อคืนนี่มันฉุกละหุกอีหลี
แม่นครับ
ทีมงานเบื้องหลังบ่ได้นอนค่ะเทิงสิไปยู้รถช่วยกัน
ต้องรอมึงกันแล้วรถออกมื้อเช้าก็พากันเบิดสุคันเอารถออกเบิดสุคันจังพากันออกมา
มันติดบ่มื้อ
บ่ครับ
อ๋อมันซ้ำบ่ติด แต่มันติดโดนแรง3-4ชั่วโมงเนาะ
แม่นครับ
เนี่ยค่ะพี่น้อง วันนี้มีประชุม5:30พ่อโจ มาแล้วค่ะพ่อโจมาแล้ว ทีมงานเบื้องหลังค่ะ แบ่งแผนกกันพี่น้องค่ะ สุดยอดจริงๆ อุ้ย สุดยอดอีหลี ทำงานเนี่ยสั้นสูงเลยนี่ อยู่สั้นสูงเลย เรียนจบสูงเลยได้เฮ็ดงานสูงเลยนี่ ตำแหน่งที่สูงที่สุดเลย ต้องอาศัยความชำนาญด้วยค่ะพี่น้องขึ้นซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้อค่ะ บรรยากาศหน้างานค่ะพี่น้องค่ะแล้วเจอกันนะคะเดี๋ยวป๋อมแป๋มเตรียมตัวประชุมก่อนค่ะ